ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะเรามาเจอกันอีกตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้ก็จะ มาเสนอแนวทางสูตรเลขตารางแล้วครับผม นี่นะนี่นะ อ่าเสนอไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะแต่ว่าทำเป็นตารางให้ เอฟ ซี ไปจับเองนะวันนี้ปู่เยี่ยมก็จะมาจับว่า เอฟ ซี จับได้ตรงไหมนะ ตรงเหมือนปู่เยี่ยมจับไหมนะฮะ อ่า อย่าพูดมากอย่าพูดมากจับเลยนะบางท่านอาจจะบอกว่าอย่างนี้นะ แต่ปู่เยี่ยมก็บอกว่าใจเย็นๆทำตารางไว้แล้วมันมีที่มานะตารางเนี่ย จากตารางก็ได้ตัวเลขมาตารางละสี่ตัวได้สี่สี่ตารางสี่ช่องนะฮะ สี่ช่องนี้เราก็มาจับนะฮะ ตัวเลขมันจะชนกันนะฮะ ยกตัวอย่างงวดสี่ศูนย์ห้าในตารางที่หนึ่งได้หนึ่งหกแปดสามตารางที่สอง สองเจ็ดเก้าสี่ตารางที่สาม แปดสามห้าศูนย์ตารางที่สี่เก้าสี่หกหนึ่ง นะฮะเสร็จแล้ว เราก็จะมาจับตัวเลขนะฮะ วิธีจับ ท่านจะต้องจับตารางที่หนึ่งเนี่ย กับตารางที่สามใส่กันนะฮะ mark ไว้แล้วก็คือแปดเก้าแปดเก้าที่ mark ไว้ก็เพราะเป็นเป็นเลขวิ่งนะงวดสี่ศูนย์ห้าเห็นไหม อ่าถ้าเราจับแล้วเราจะจับตัวไหนล่ะก็จับแปดนี่แหละเป็นประธานเนี่ย ไอ้ที่หนึ่งเนี่ยที่หนึ่งกับที่สามนะ อันนี้งวดผ่านมานะทวนนะเราจะทวนให้ว่ามันออกเก้าสี่ไหม มันจะออกช่องไหนเราจะได้รู้กันนะ อ่าแปด แปดแปดนะประกบคู่นะฮะ แปดก็ได้แปดสามแปดหนึ่งก่อนให้มันตามเราลำดับไหลนะ แปดหนึ่งแปดสามแปดหก อ่าเรามาดูช่องนี้ช่องนี้ก็จะได้หลักแปดเป็นประธานนะ แปดศูนย์ แปดสามแปดห้า ชนกันไหมครับนี่มันชนกันที่แปดสามเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะครอบไว้ให้ดู เดี๋ยว อ่า ช่องหนึ่งกับช่องสามนะฮะชนกันที่แปดสามตัวเดียว อ่าเราก็ยกแปดสามมาไว้ยกมาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะแปดสามนี่นี่ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะฮะ อ่ะ ช่องที่สองนะครับผม ช่องที่สองเราก็มาดูกันว่าเก้าเป็นประธานมีเก้าอะไรบ้าง เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด อันนี้ก็เป็นเก้าหนึ่ง เก้าสี่เก้าหก อ่ะตัวไหนชนกันบ้างครับผม ชนที่เก้าสี่ตัวเดียวเห็นไหมเห็นไหม นี่เก้าสองเก้าเจ็ดไม่ชนชนที่เก้าสี่ เราก็จะได้ตัวเลขมาที่ แปดสามกับเก้าสี่แหละครับผม อ้าวผลออก เลขงวดนี้ออกที่เก้าสี่นะฮะ ออกตัวนี้นะตรงๆเลยนะฮะ ผล ออก ห้าเก้าสี่ อ่ะเรามาตามงวดต่อไปกันดีกว่านะ อ่าเลขตาราง ที่ทำให้หลายๆตารางเนี่ยสี่ตารางเนี่ยเพราะว่าต้องการให้มันชนกันนะเราจะได้เปรียบเทียบ ว่ามันแรงตัวไหน ถ้าสมมติว่า เราเอาช่องเดียวเราก็ได้ สามตัวแล้วครับ นี่เห็นไหมหนึ่งสองสามเนี่ยถ้าเอาตัวนี้ด้วยก็ได้หกตัวแหละ อ่าถ้าได้อันนี้ด้วยก็เก้าตัวละสิบสองตัวทั้งหมดนะฮะ ไอตัวที่มันชนกันมันแรงมากนะฮะ ฉะนั้นเลขมันถึง ชนเก้าสี่มันก็มาเป็นเก้าสี่นะฮะ อ่างวดนี้งวดนี้งวดนี้อ่างวดนี้งวดนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าอยู่ตรงนี้ครับผมเตรียมไว้แล้วเลขตารางเลขตาราง อ่าคลิปนี้ออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ประกบให้ดูเท่านั้นเอง อ่างวดนี้เราก็มาประกบว่ามันจะชนกันตรงไหนนะ นี่นะห้าเก้าสี่นะเลขวิ่งได้ตัววิ่ง เดินสี่มาสามแต้มนะได้ที่เจ็ดกับแปดนะ อาจจะปังไหม ชนที่ตัวไหน นะ เราประกบลองดูนะฮะช่องที่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ห้าช่องที่สอง แปดสามหนึ่งหกช่องที่สามเจ็ดสองสี่เก้าช่องที่สี่แปดสามห้าศูนย์ อ่ามาเครื่องหมายไว้แล้วเจ็ดกับแปดนะนี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดจะต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งนะ พอเราได้มาแล้วเราก็ ประกอบกันเลยนะตามลำดับตามลำดับ ตัวเลขนะเจ็ดศูนย์ นี่นะเจ็ดสอง เจ็ดห้า อ่าช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามนะนี่นี่ลูกศรมานี่ มันจะได้เลขชนกันนะในในในช่องนี้ อ่าเจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดเก้า ชนกันไหมชนกันไหม ชนแล้วครับเห็นแล้วตัวชน ชนที่เจ็ดสองนะฮะ อ่ามาเขียนไว้ตรงนี้ อ้าว อ้าวไปไหนคืนมา ลมพัดนะครับผม ช่องที่สามช่องที่สองกับช่องที่สี่นะ เราประกบลองดู มาร์คที่แปดไว้แล้วนะฮะ แปดสาม แปดหก แปดหนึ่ง ช่องที่สี่นะฮะ แปดศูนย์ แปดสามแปดห้า ชนกันไหมชนกันไหม ตัวชนแปดสามแปดหกแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดสามแปดห้าชนที่แปดสามครับผม นี่เห็นไหมชนกันเลย เราก็ลองยกตัวเลขแปดสามลงมาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เขียนว่ายังไงรู้ไหม เขียนว่ารอผล รอผลวันที่สิบหกสิงหาคมนะว่า เลขไม่มาแปด สามก็ต้องมาเจ็ดสองตัวใดตัวหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วจะเป็นไปได้ไหมนะครับผม อ่ะสามตัว ยังมีคลิปสามตัวจับ แปดสามกับจับเจ็ดสองอยู่นะ ยังมีคลิปให้เห็นอยู่ก็ตามเอาคลิปนั้นก็แล้วกัน นะครับในเลขชุดสามตัว แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าใครทำไม่เป็น ก็ไปฝึกทำลองดู นะฮะ ก็จะได้ตัวเลขออกมาแบบนี้แหละ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สามช่องที่สี่ อ่า เขียนใส่ข้างบนวันนี้แหละอันหนึ่ง สอง สามสี่ ชนกันที่เจ็ดสองแปดสามครับผมในคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะที่เม้น ที่คอมเมนต์มาให้รับชมรับอ่านนะ เม้นว่ายังไงปู่เยี่ยมก็ว่าดีหมดละครับผม นะฮะเน้นคำหวานๆสวยๆก็ว่าดีคำส้มๆขมๆก็ว่าดี นะฮะเพราะว่าแสดงว่า เอฟ ซี ได้ติดตามนะ อ่าคลิป ที่ให้ไปนะ ก็มี หลายคนสนใจนะครับผม เก็บ ไว้เป็นโครงสร้าง กันลืมนะโดยการโน้ต ทำเป็นชุดเป็นเล่มไว้อย่างดีก็มีนะ ปู่เยี่ยมก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็ไปตามภาษามันก่อนนะ นอกจากนี้ก็มีเลขตารางดับสี่สี่ห้องมีมาเหมือนกันนะทำเหมือนกันอย่าไปหลงกันนะครับผม จะเขียนว่าชุดดับอยู่ชุดดับ สี่สี่หกสิบสี่ชุดนะเห็นไหม หกสิบสี่ชุดเอาอยู่ นะครับผม มันดับได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการแบ่งกลุ่มครับมันแบ่งกลุ่มกันแล้ว เลข มันอยู่กลุ่มละตัวละตัวมันก็เลยกลายเป็นเลขดับนะฮะ อ่านอกจากนี้ก็ยังมีชุดดับที่ที่แสดงตัวดับออกมาเนี่ยได้อีกนะฮะ ชุดดับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะฮะ ชุดดับชุดดับ ดับเฉพาะบนนะ หกสิบสี่ตัว อ่าสมมติว่างวดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เลขวิ่งของหนึ่งเจ็ดก็คือ ศูนย์กับหนึ่ง อ่าเลขดับ สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้านะเลขดับแปดตัวนี่เข้าคู่กันทั้งแปดตัวนี่ฮะดับหมดเลย ไม่ออกแน่นอนดับนะ ไม่ใช่ดับเป็นตัวนะดับเข้าคู่กันนะ ทั้งหมดหกสิบสี่ชุดนะฮะแปดแปดหกสิบสี่ชุด เห็นไหม เอาอยู่นะเลขมาออกศูนย์ห้าเนี่ยเห็นไหม ไม่มีศูนย์ห้าเลยนี่มีแต่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะฮะ ศูนย์ห้าเลขวิ่งจากศูนย์ห้าก็คือแปดกับเก้า ดับตัวไหนครับ ดับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเห็นไหม แปดแปดหกสิบสี่ดับหกสิบสี่ชุดอีก เอาอยู่ไหม เอาอยู่ครับเลขมาออกเก้าสี่ อ่าเก้าสี่ ดับตัวไหนครับผม ดับเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่าหกสิบสี่ชุดอีก แล้วก็รอผลนะ รอผลว่าการดับแบบนี้จะอยู่ไหมนะฮะ อันนี้แถมนะฮะ อ่ามันได้จากการสังเกตสอดแนมนะครับ รอผลรอผล อ้าวท่านไปเห็นตัวเลขอาจารย์ท่านอื่นมาตัวไหนแล้วก็ลองเอาชุดดับชุดนี้ไปดับลองดู ดับแปดตัวมันเอาอยู่นะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดเวลาแล้วปู่เยี่ยมอำลาพาจากหามีไม่อดหมดมีอย่าให้อดหมดอย่าให้หมดอย่าให้ อย่าให้มี มีอย่าให้อดหมดอย่าให้มีในชีวิตท่านนะครับ